จิตใจของเราอ่อนล้า ครู รู้สึก ถูกเอาเปรียบไม่ได้นะคะ แล้วก็การทำนาบนหลังครูใช้สรุป <laughs> ครูก็ลืมสังเกตแก้มจ้ากับอินทิราวงสามนะคะอันไหนจะ ต้นเดือนนะให้คลิปปังครูนะให้คลิปปังครู 480,000 ครูได้14เหรียญ ของแก้มมาเลยนะคะแล้วจะรู้ว่ากลุ่มนี้เขาสนุกแล้วก็ เป็นมิตรเลยค่ะเข้าไปในห้องนี้ไม่ต้องกลัวว่า คนเนี่ยเป็นอะไรที่ รับไม่ได้เลยนะคะ แล้วครูก็ บอกตัวเองปลายเดือนนะคะอย่าให้ปังต้นเดือน ขอให้คุณเนี่ยถ้าคุณจะดันเพื่อนให้คุณดันเพื่อนแต่ละคนเนี่ยค่ะ ให้ข้อคิดคำคมคติสอนใจ ส่งมาในโพสต์หรือเราขว้างก้อนหินไปก้อนหนึ่งใช่ไหมคะ ขว้างก้อนมันก็ขึ้นไป พอเสร็จแล้วมันก็ หลอกให้เรามาหล่นลงมาณจุดที่ปลายเดือนนะคะ อย่าให้ปังต้นเดือน ขอให้คุณเนี่ยถ้าคุณจะดันเพื่อนให้คุณดันเพื่อนถ้าสมมุติว่า มีช่องไหมมีปุ่มไหม ขอลาป่วย เนื่องจากขอลากิจ3 วันเนื่องจากโทรศัพท์แก้มค่ะ ไม่แกร่งเท่าน้องแก้มเลยนะคะ ก็ เมื่อวานก่อน <laughs> เสียดาย อุ้ยครูดีใจแล้วรอบนี้ฉันต้องได้แน่เลย25 กรกฎาเนี่ยต้องได้สักทีแล้วแหละ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะแชทกันในคอมเมนต์ใช่ไหมคะอุ้ยเรากลัวบอกทุกคนบอกอย่าไปแชทในคอมเมนต์นะเดี๋ยว ถ้าหมดมาได้ประมาณ1 ปีเหมือนกันค่ะประมาณ1 ปีเหมือนกันนะคะ15 มิถุนา ก็ตอนนี้ก็ ค่ะก็คุยระบายเรื่องนี้ระบายเรื่องนี้ค่ะ ระบายเรื่องนี้ ของครูเปิดของแก้มมาเลยนะคะแล้วจะรู้ว่ากลุ่มนี้เขาสนุกแล้วก็เป็นมิตรเลยค่ะเข้าไปในห้องนี้ไม่ต้องกลัวว่า ครูทำผิดอะไรคลิปครูก็ส่งนะคะ เพื่อนมีตั้งเป็นหมื่นอ้าวถามว่าครูทำผิดอะไรอ่ะ ครูทำผิดอะไรนะคะสวัสดีค่ะน้องบุญยรัตน์ดอนปรีชา นะคะ แต่ปรากฏว่า ทำไม่ได้นะคะตามที่หมอบอกแต่ก็เดินในบ้านค่ะเดินในบ้านวันละ1 ชั่วโมงนะคะเดินรอบๆบ้านค่ะอดมืออาชีพให้ครูเองนะคะ ครูจะไปแบบนั้นค่ะน้องแก้ม ไปเรื่อยๆครูก็คิดว่าให้10 บาท20 บาทนะคะ เนี่ยต่อไปนี้ก็จะ ลดลงไปเรื่อยๆค่ะลดลงไปเรื่อยๆสวัสดีค่ะน้องวาเรียวก็เหมือนกัน โอ้ยพอ100มาก่อนพอ100ก็ให้เราส่งคลิปใช่ไหมคะเราก็ส่งส่งส่งทุกวันพอเราอ่านเราก็ได้ข้อคิด หนึ่งข้อคิดที่หนึ่งเลยคือหนึ่งก็ยังมีเพื่อนเขายังมาชมครูตลอดโอเคได้เลยค่ะน้องแก้มโอเคโอเค เข้าใจเข้าใจมีน้องสมยศมาหนึ่งคนละและน้องอีกคนนึง ก็ไม่ได้ พบเพื่อนมานานเป็นเดือนแล้วนะคะ วันนี้รู้สึกว่า เอ๊ะเราน่าจะมาคุยตรงนี้ลงไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็ติดแดงหมดทั้ง4ช่อง ถ้าสมมุติว่า ระบบจะยึดน้องอะไรนะพิสมัย น้องพิสมัย น้องพิสมัยค่ะมาทักครูแล้วก็ ยังไงเรื่อยนะคะ ทีนี้ปัญหาสุขภาพอันดับหนึ่งและที่จะทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถทำงาน ที่เรา ครูทำผิดอะไรคลิปครูก็ส่งนะคะ เพื่อนมีตั้งเป็นหมื่นอ้างนะคะทุกคน ขอบคุณเพื่อนทั้ง4คนมากเลยนะคะ เดี๋ยว จะลงไลฟ์ดีกว่าเพื่อนๆจะได้ไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะแชทกันในคอมเมนต์ใช่ไหมคะอุ้ยเรากลัวบอกทุกคนบอกอย่าไปแชทในคอมเมนต์นะเดี๋ยว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณ Facebook นะคะแล้วก็ AI ที่ ทำให้ครูได้มีโอกาสได้นะคะผล ประกอบการของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะคะสุขภาพร่างกาย แข็งแรงกันดีทุกคนไหมสุขภาพ9ใช่ไหมคะครูก็รอลุ้นว่าให้ได้เดือนนี้ได้ให้ได้50ลดลงไปเหลือเท่าไหร่รู้ไหม36แล้วมันจะได้100ได้ยังไงขั้นตอน ปลายเดือนคุณอย่าดันต้นเดือนเหมือนกับคุณกว้างก้อนหินขึ้นไป ต้นเดือน ทุกคนใครเข้ามาหน้า คนที่เป็นเพื่อนนะคะ เข้ามาหน้าฟีดนะคะครูดูคลิปให้เรียวก็เหมือนกัน โอ้ยพอ100มาก่อนพอ100ก็ให้เราส่งคลิปใช่ไหมคะเราก็ส่ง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 เนี่ยเป็นอะไรที่ รับไม่ได้เลยนะคะ แล้วครูก็ บอกตัวเองไม่ถึง500เพื่ออะไรนะคะเพื่อนเขาทำอุตส่าห์มียอดวิวมาถึง400กว่าแล้ว แนะนำให้รู้จักกับน้องแก้มอินทิราวงสามนะคะเป็นครีเอเตอร์ ที่ มีความรู้ภาพกายสุขภาพใจนะคะ เมื่อวานครูก็ ไปตรวจสุขภาพ ที่โรงพยาบาลแนะนำให้รู้จักกับน้องแก้มอินทิราวงสามนะคะเป็นครีเอเตอร์ ที่ มีความรู้อดมืออาชีพให้ครูเองนะคะครูจะไปแบบนั้นค่ะน้องแก้ม ไปเรื่อยๆครูก็คิดว่าแดงเลยค่ะ ทีนี้ก็จะปล่อยให้แดงถ้าสมมติว่าเขาจะยึด ยึดเครื่องมือเราเพราะเรื่องถ้าสมมุติว่า มีช่องไหมมีปุ่มไหม ขอลาป่วย เนื่องจากขอลากิจ3 วันเนื่องจากโทรศัพท์โหมดมาได้ เปิดโหมดมาได้ประมาณสัก เปิดอีก2วิวจะได้ 0.01 เซน กั้นเสียพ้น นะคะตอนนี้หนูลงวันละ ไลฟ์สดเป็นนะคะแล้วก็ได้มาอยู่บ้านเขียวนะคะเมื่อก่อนชื่อบ้านโฮมฮักใช่ไหมคะมาอยู่บ้านโฮมฮักบทมืออาชีพให้ครูเองนะคะ ครูจะไปแบบนั้นค่ะน้องแก้ม ไปเรื่อยๆครูก็คิดว่าปัญหาอะไรนะคะ พูดคุยกับน้องแก้มจ้าได้เลยค่ะเป็นแม่หลวงนะคะแก้มก็เข้าไปทักก่อนได้เลยน้องแก้มไม่เป็นไรนะ สวัสดีค่ะน้องสมยศน้องแก้มไม่เป็นไรค่ะไปหาเขาได้เลยค่ะไม่เป็นไรใช่ไหมคะกดไลค์กดไลค์วันนี้ไม่ค่ะนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆทำใจพูดกับเพื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าครู <laughs> stream อะลดลงไปเท่าโอ้โหลดไปแบบ สุดๆเลยอะทำใจไม่ได้เลย นั่นหายไปไม่ใช่นะคะคุณตั้งระบบไว้จนเพื่อนๆเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยต้นเดือนนะให้คลิปปังครูนะให้คลิปปังครู 480,000 ครูได้14เหรียญ ของเราคือครูใช่ไหมคะในใจของเราคือครูค่ะสมมติดูครั้งที่หนึ่งไม่เห็น ก็กลับไปดูอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองกว่าจะประมวลผลก็ หลายวันเลยอะเกือบ10 วันเลยมั้งครั้งที่แล้วอะ ครูก็ไม่ได้ไปเปิดคำว่าเพื่อนของเขาเนี่ยคืออะไรไม่เข้าใจเลยค่ะก็เดินออกมาแล้วก็ไม่ต้องไปแล้วค่ะไม่ต้องไปคบกับคนประเภทนี้ <laughs> แต่เข้าไปในบ้านน้องแก้มจำ <laughs> นะคะยึดไปเลยค่ะ เราไปทำอย่างอื่น ดีกว่าสุขภาพจิตเราก็ไม่เสียด้วยนะคะเพราะเราไม่อยากจะใจไหมที่ครูเข้าไป อุ้ยมีแต่คนเข้ามาทักทายค่ะขึ้นไลฟ์ไหมคะเข้ามาอะไรนะเขาเรียกว่าตอนนั้นอะที่ออก 36.6 บวกแล้วก็ไม่ครบ100จะดึงไว้ทำไมอ่ะ จะดึงไว้ทำไมเพื่อนอุตส่าห์ทำมาเหนื่อยลงคลิปทุกวัน อุ้ยครูดีใจแล้วรอบนี้ฉันต้องได้แน่เลย25 กรกฎาเนี่ยต้องได้สักทีแล้วแหละ อีก2วิวจะได้ 0.01 เซน กั้นเสียพ้น นะคะตอนนี้หนูลงวันละไม่ถึง500เพื่ออะไรนะคะเพื่อนเขาทำอุตส่าห์มียอดวิวมาถึง400กว่าแล้ว สุขภาพจิตก็คือ1ทนไม่ได้กับการเอาเปรียบนะคะทนไม่ได้กับการเอาเปรียบ ทนไม่ได้กับการทำแนะนำให้รู้จักกับน้องแก้มอินทิราวงสามนะคะเป็นครีเอเตอร์ ที่ มีความรู้ จะพยายามถอยห่าง ตอนนี้ก็ลด โพสต์ลงมาเรื่อยๆนะคะ ลดโพสต์ลงมาเรื่อยๆ ไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามา รับชมนะคะ แนะนำให้รู้จักกับน้องแก้มวงน้องอินทิราวงไลค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามา รับชมนะคะ แนะนำให้รู้จักกับน้องแก้มวง น้องอินทิราวงทุกวันทุกโพสต์นะคะ200ไม่เกินนะคะ200ไม่เกินค่ะ มันจนขอบคุณมากค่ะน้องแก้ม สวัสดีค่ะ น้องซับสะออน แวบมาก็ยังดีไม่เป็นไรนะคะ วันนี้มาระบายความในใจค่ะน้องซับ เดี๋ยวครูก็คุยกับซันนี่แป๊บหนึ่งน้องสมยศ